สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผมวันนี้นะฮะมาพบกับนิกอีกครั้งหนึ่งกับคอนเทนต์เฉพาะกิจครับใช้คำว่าเฉพาะกิจได้ไหมอ่ะเพราะว่าเราก็ทำคลิปเกี่ยวกับ The Backrooms มาประมาณ สี่ห้า คลิปแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องราวของ The Backrooms มันเป็นเรื่องราวที่น้องๆเนี่ยสนใจกันมากเลยครับเรียกได้ว่ากระแสของ The Backrooms นั้นมันแรงพอๆกับ เอส ซี พี เลยก็ว่าได้ครับช่วงนี้ก็อาจจะมีคลิปที่เกี่ยวกับ The Backrooms เยอะหน่อยยังไงก็เลือกดูเอาละกันเพราะว่านิกก็จะพยายามทำเรื่องที่น้องๆอยากรู้แล้วก็เรื่องที่มีสาระที่เป็นเรื่องราวของความลึกลับเนี่ยปนๆกันไปครับยังไงก็เลือกดูตาม playlist เอาเลยละกันครับกลับมาที่เรื่องราวของ The Backrooms ครับสำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยหรือว่าไม่รู้จัก The Backrooms The Backrooms นั้นมันเป็นเรื่องราวลึกลับเรื่องราวสยองขวัญที่เป็นที่พูดถึงแล้วก็เป็นที่สนใจกันมากในต่างประเทศครับรวมถึงในประเทศไทยครับก็มีกลุ่มคนที่ชื่นชอบในเรื่องราวของ Creepypasta หรือว่าเรื่องลึกลับเนี่ยก็เริ่มให้ความสนใจในเรื่องของ Liminal Space หรือว่าพื้นที่ที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจครับ The Backrooms นั้นก็เป็นเรื่องราวที่เกิดจากแนวความคิดแบบ Liminal Space กับภาพจุดเริ่มต้นของมันที่เป็นห้องที่มีวอลเปเปอร์สีเหลือง มีพรมชื้นๆ แสงไฟนีออนกระพริบ แล้วก็เสียงการทำงานของมันที่สร้างความน่ารำคาญแล้วก็ความอึดอัดความไม่สบายใจครับ ทีนี้เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมของเดือนที่ผ่านมาครับ Kane Parsons เด็กหนุ่มวัย สิบหก เนี่ยเขาก็ได้อัปโหลดภาพยนตร์สั้นในช่อง YouTube ของตัวเองครับ Kane Pixel กับภาพยนตร์สั้นหรือว่าคลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า The Backroom Found Footage ซึ่งมันก็ได้รับความสนใจมากครับ แล้วก็ได้รับยอดวิวถึง สิบหก ล้านวิวอย่างรวดเร็ว ในคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวของการถ่ายทำภาพยนตร์ที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ แล้วอยู่ๆเนี่ยตากล้องก็ดันหกล้มครับ แล้วก็ทะลุลงมายังพื้นที่ที่เราน่าจะเข้าใจว่ามันเป็นพื้นที่ของ The Backrooms หนังสั้นฝีมือของ Kane Parsons ศิลปิน Visual Effect สร้างความสยองขวัญแล้วก็ความน่าขนลุกในรูปแบบใหม่ จนทำให้เขาเนี่ยค่อยๆทยอยปล่อยคลิปออกมาอย่างต่อเนื่องถึง หก คลิปด้วยกันครับ รวมถึงอีกหนึ่งคลิปที่ไม่ได้อยู่ใน playlist และล่าสุดครับ คลิปใหม่ที่ถูกปล่อยออกมาล่าสุดนั้นถูกปล่อยออกมาในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ กับคลิปที่มีชื่อว่า The Backroom Informational Video แต่ว่าเขามีการระบุวันที่ซึ่งมันเป็นวันที่ในไทม์ไลน์ของเขาเองว่าเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ถ้าใครที่ติดตามซีรีส์ของ Kane Parsons เนี่ยก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับ ในวันนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของวิดีโอนี้กันครับว่า Kane Parsons เขาพยายามจะบอกอะไรกับเราครับ เปิดมาที่หน้าแรกเนี่ยเขาก็จะบอกว่า for internal use only หรือว่าสำหรับการใช้งานภายในเท่านั้นครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะนำเราไปสู่หน้าที่ สอง ครับ ที่เขาจะบอกว่า welcome to the project เค วี สามสิบเอ็ด Research and Development Team ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเจกต์ KV31 ทีมค้นคว้าแล้วก็พัฒนา ซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นวิดีโอที่ใช้เฉพาะภายในเท่านั้นสำหรับทีมพัฒนาทีมค้นคว้า โปรเจกต์ KV สามสิบเอ็ด หรือว่า KV สามสิบเอ็ด ครับ ถัดมาเนี่ยมันก็จะเป็น
You will be briefed on the required protocol.
คำอธิบาย ครับ ที่เขาจะบอกเอาไว้ว่าในวิดีโอสั้นๆนี้ คุณจะได้รับการบรรยายสรุปเกี่ยวกับโปรโตคอลที่จำเป็นในโครงการ KV สามสิบเอ็ด และรับทราบภาพรวมของการพัฒนาในอนาคตครับ มาสู่ใจความสำคัญครับ เขาบอกว่า what is the project KV สามสิบเอ็ด ใน หน้านี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าโครงการ KV สามสิบเอ็ด
Project K V thirty-one pertains to the study and
หรือว่า KV สามสิบเอ็ด นั้น เกี่ยวข้องกับการศึกษาแล้วก็พัฒนาระบบความผิดเพี้ยนของสนามแม่เหล็ก ที่มีความใกล้เคียงกับคลื่นความถี่ต่ำของบริษัท NSYNC Model หก แปลว่าก่อนหน้านี้มันก็มีมาหลายโมเดลแล้วครับ ถัดมาเนี่ยนิกแปลให้แล้วครับ เขาก็จะบอกว่าเพื่อความสบายใจคุณอาจได้ยินการกล่าวถึงโครงการตามหัวข้อดังต่อไปนี้ครับ The Machine The Door The Backrooms The Complex แล้วก็ Hallways หลังจากหน้านี้จบไปเนี่ยมันก็จะมีเสียงผู้บรรยายครับ ได้พูดถึงมาตรการความเข้มงวดที่ห้ามให้บุคคลภายนอกที่ไม่ใช่ทีมค้นคว้าแล้วก็ทีมพัฒนานั้น เข้าใกล้กับอะไรบางอย่าง ก่อนที่วิดีโอจะตัดไปครับ ซึ่งนิกมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นโมเดลหมายเลข หก ของ KV สามสิบเอ็ด พอตัดมาเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าที่แนะนำการใช้งานอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เขาบอกไว้ว่าห้ามเข้าใกล้กับขอบประตูโดยที่ไม่ได้รับคำแนะนำแล้วก็ Regular ไฟว์ หรือว่า ห้า ระเบียบข้อบังคับครับ Never enter to the complex alone เขาน่าจะต้องการเน้นย้ำว่าอย่าเข้าไปใน complex คนเดียวครับ ซึ่งหน้าถัดมาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคุณต้องเดินทางเป็นกลุ่ม อย่างน้อยต้องมีจำนวน สาม คนเสมอ หลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็นภาพที่มีทีมนักพัฒนานั้นเดินเข้าไปสำรวจใน complex ครับ ซึ่งตามวันที่ตรงนี้เนี่ยมันระบุไว้ว่าเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สอง ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งมันตรงกับวันที่ที่ Kane Parsons นั้นได้ระบุเอาไว้ตรงคำอธิบายของคลิปครับ มันก็จะเป็นภาพของทีมสำรวจที่เดินเข้าไปสำรวจใน complex ครับ โดยทีมนักพัฒนาของ NSYNC ครับ ซึ่งเท่าที่เห็นนั้นก็น่าจะมีทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน ก็คือคนที่ยืนอยู่ข้างหน้า สาม คนแล้วก็คนที่เป็น cameraman ครับ หรือว่าคนที่ถือกล้องครับสี่คนนี้เนี่ยก็เดินทางเข้าสู่ complex โดยผ่านประตูหลัก แล้วก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ข้างหลังประตูนั้นก็จะมีลักษณะเหมือนกับ The Back Room ที่เราคุ้นเคยครับ นั่นก็คือจะมีวอลเปเปอร์สีเหลืองๆ พรมเก่าๆ มีหลอดไฟนีออน แล้วก็เสียงที่น่ารำคาญของมันครับ ในคลิปวิดีโอในส่วนนี้เนี่ยทีมสำรวจเขาก็จะถืออุปกรณ์อะไรบางอย่างครับ เดินเข้าไปใน complex พอสักพักนึงเนี่ยภาพมันก็จะตัดไปอีกครับ ในจังหวะนี้เนี่ย cameraman หรือว่านักพัฒนาคนหนึ่งในทีมเนี่ยซึ่งเป็นคนที่ถือกล้อง เขาก็จะเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆครับ ซึ่งมันเป็นลักษณะเสียงเหมือนกับคนที่คุยกันหลายๆคนครับ ถ้าฟังดีๆเนี่ยจะมีเสียงที่เขาถามเพื่อนของเขาว่าได้ยินเสียงแปลกๆนั้นไหม แต่ว่าดูเหมือนกับเพื่อนของเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาครับ เขาก็เลยตัดสินใจเดินแยกออกไปครับ ตรงทางที่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นต้นกำเนิดหรือว่าเป็นต้นตอของเสียง แต่ว่าพอเดินแยกออกมาถึงจุดนั้นเนี่ยกลับพบว่าห้องนั้นว่างเปล่าครับ ไม่มีอะไรฮะ เขาก็เลยเรียกเพื่อนของเขาอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ดูเหมือนกับว่าเพื่อนของเขาเนี่ยก็เหมือนกับเดินเลยผ่านไปเลย เหมือนกับมองไม่เห็นเขา แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงของเขาเลย และจู่ๆครับก็เหมือนกับมีไฟกระพริบฮะ เจ้าหน้าที่ที่ถือกล้องเนี่ยก็เดินไปยังจุดที่เพื่อนของเขาเพิ่งเดินกลับไป แต่ว่า เขากลับไม่พบใครเลย ซึ่งเขาก็ดูมีท่าทีที่ตกใจครับที่จู่ๆเพื่อนเขาก็หายไปทั้งหมด พอมาถึงคราวนี้ครับเขาก็เริ่มเดินสเปะสปะแล้วครับเหมือนกับคนหลงทางจนกระทั่งไปพบกับห้องหนึ่งครับที่มีเศษวัสดุอะไรบางอย่างถูกทิ้งอยู่กลางห้องฮะพอเขาเดินไปดูเนี่ยมันทำให้เราเห็นถึงเศษวัสดุนั้นที่มันดูเหมือนกับเหมือนกับโลหะที่ถูกเผาไหม้หรือว่าอะไรบางอย่างที่วางทิ้งไว้กลางห้อง จากนั้นเนี่ยเขาก็เดินต่อไปเรื่อยๆครับซึ่งพอดูมาถึงตอนนี้เขาก็เริ่มมีอาการของคนที่เหนื่อยแล้วครับฟังจากเสียงการหายใจ จนมาถึงอีกห้องหนึ่งครับซึ่งเป็นห้องแปลกๆที่อยู่สุดทางเดิน ซึ่งมันก็มืดมากฮะแล้วพอเขาใช้ไฟฉายส่องดูเนี่ยก็พบกับห้องอีกห้องหนึ่งที่มีลักษณะที่แตกต่างออกไปครับมันมีวอลเปเปอร์เป็นรูปต้นไม้ที่แปลกประหลาดแล้วก็มีค้อนวางพิงกำแพงอยู่หนึ่งอันฮะพร้อมกับอุปกรณ์ที่ดูเหมือนกับวัสดุก่อสร้างซึ่งมันน่าจะทำมาจากไม้แล้วแล้วก็มีบ้านที่เป็นรูปทรงในสมัยของยุค เก้าสิบ ของทางฝั่งยุโรปครับที่ถูกทิ้งไว้มันไม่มีคนอยู่ฮะภาพเนี่ยก็ได้ตัดไปอีกครั้งคราวนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะเดินกลับออกมาที่ตรงส่วนของคอมเพล็กซ์ที่เป็นห้องสีเหลืองๆครับแล้วก็มาพบกับประตูแปลกๆที่ มันจะดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นทางออกครับเพราะว่ามันจะมีป้ายติดอยู่ที่ด้านบนเขาเนี่ยก็ดูเหมือนกับจะดีใจมากเลยครับแล้วก็รีบเดินไปที่ประตูนั้นซึ่ง เขาก็เปิดประตูที่ใช้สวิตช์หรือว่าใช้รหัสอะไรบางอย่างแต่ว่าเขาเนี่ยก็สามารถเปิดประตูได้ครับแต่ว่าพอด้านหลังประตูนั้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นห้องแลบหรือว่าห้องทดลองที่ปิดไฟมืดเขาเนี่ยจึงลองทักออกไปแต่ว่ากลับไม่มีเสียงคนตอบกลับมาจู่ๆสัญญาณฉุกเฉินในห้องก็ดังขึ้นครับไฟเนี่ยก็สว่างจ้ากลายเป็นไฟแสงสีแดงทั้งห้องซึ่ง cameraman หรือว่าเจ้าหน้าที่คนนี้ก็ตกใจมากแล้วภาพมันก็ตัดจบไปครับกลายเป็นภาพโครงร่างของการทดลองหรือว่าโปรเจกต์อะไรบางอย่างซึ่งนี่คิดว่ามันก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ KV31 ฮะ จากวิดีโอใหม่ล่าสุดของ Kane Parsons นี้เขาพยายามจะบอกอะไรกับเราครับวิดีโอนี้เนี่ยเป็นการขยายความแล้วก็เจาะลึกถึงโปรเจกต์ KV31 ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ติดตามจักรวาล The Backrooms ของ Kane Parsons มาเนี่ยก็คงพอที่จะประติดประต่อได้ใช่ไหมครับซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยมันเป็นโครงการของบริษัท เอ็นซิง ที่เขาทำการทดลองแล้วก็พัฒนาเกี่ยวกับระบบความผิดเพี้ยนของสนามแม่เหล็กในการสร้างสถานที่ที่ไร้ขอบเขตเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนพื้นที่ใช้สอยในช่วงทศวรรษของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่ว่าในวิดีโอที่ผ่านๆมาครับเขาก็แสดงให้เห็นถึงความผิดพลาดบางอย่างที่เกิดขึ้นจากการทดลองซึ่งในส่วนของรายละเอียดตามไทม์ไลน์นั้นมันก็จะค่อยๆทยอยบอกเราครับตามคลิปที่ Kane Parsons นั้นได้อัปโหลดไว้แต่ว่าเราเนี่ยต้องมาเรียงไทม์ไลน์เอาเองครับซึ่งในวันนี้เนี่ยคลิปล่าสุดที่เขาเพิ่งลงไปในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นั้นมันเป็นคลิปที่ถูกระบุเอาไว้ว่าเป็นคลิปในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งจากที่นิกได้ไล่เรียงไทม์ไลน์มาแล้วเนี่ยคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปลำดับที่สี่ครับถ้าน้องๆแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยอยากให้นิกนำเรื่องราวของ The Backrooms ในจักรวาลของ Kane Parsons หรือว่า Kane Pixels มาเล่าย้อนหลังหรือว่าเรียงลำดับเนี่ยก็ คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างนี้นะครับ เราจะได้มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโปรเจกต์ KV31 หรือว่าบริษัท เอ็น ซิน แต่ต้องขอบอกก่อนว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่จักรวาลของ Kane Parsons ครับ ที่เขาบอกเล่าเรื่องราวของ The Backrooms ส่วนใครที่ชอบเรื่องราวของ The Backrooms แล้วก็ด่านต่างๆ หรือว่าเลเวลต่างๆเนี่ยนิกก็จะทยอยทำคลิปนี้เล่าให้กับน้องๆแล้วก็เพื่อนๆฟังแบบเพลินๆครับ ถ้าว่าใครที่ชอบเรื่องราวของ The Backrooms แล้วก็ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับนิกนะครับ วันนี้ฟัง The Backrooms พรุ่งนี้มาพบกับ เอส ซี พี Story กับเรื่องราวของ เอส ซี พี สาขารัสเซียที่น้องๆขอกันมาครับอ่าแล้วสำหรับวันนี้นะครับนิกแล้วก็ Inside the Back Room คงต้องขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ